มาดูกัน iman รุ่นใหม่ แบตเตอรี่ หก แอมป์ ยี่สิบ โวลต์ เป็นรุ่นใหม่จาก iman นะครับ สองพันสามร้อยห้า นิวตัน รอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบ
ต่อ
อ่า แกนเป็นหกหุน แต่บล็อกถอดล้อเราเป็นเบอร์สิบเอ็ดใหญ่ มันเป็นแกนหนึ่งนิ้ว เราจะใช้ข้อต่อนะครับ แรงก็จะหายไปพอสมควรในการใช้ข้อต่อ เดี๋ยวมาลองให้ดูกันว่าออกหรือเปล่า ต่อแกนหกหุนให้ออกเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ เป็นขยายแกน เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้โห แรงนะ ออกเลย
โอ้ ธรรมดาเนี่ย โอ้ตัวเล็กแน่จัง
แรง มาดูน็อตนะครับ เนี่ย น็อตยังดิน ดินยังจับเต็มอยู่ครับ น็อตยังไม่มีรอยถอด นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันตัวต่อไปครับ โอ้แรงจริงนะ แรงจริงครับ นี่ขนาดใช้ข้อต่อ ข้อต่อนะครับ แรงก็จะหายไปอีกพอสมควร หายไปเยอะเลยล่ะ ตัวเล็กกระทัดรัดใช้ได้ครับ แรงครับ
คิดเลย
iman รุ่น ไอ ดับเบิลยู เอ็กซ์ หก สองพันสามร้อยห้า นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบ ใช้ได้ครับ แรงๆ ครับ